สนับสนุนโดย iHerb Sugar Free ชุ่มคอ ไอเมื่อไหร่อย่าลืม iHerb เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2568 ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกศาลนัดฟังคำพิพากษาในคดีหมายเลขดำที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญา 10 เป็นโจทยื่นฟ้องนายวีรการมุกสิกพงศ์อดีตประธานนปช.พร้อมแกนนำนปช.คนอื่นๆรวม 10 คนเป็นจำเลยที่ 1 ถึง 10 ในความผิดฐานร่วมกันมั่วสุมตั้งแต่ 10 คนขึ้นไปสร้างความกระด้างกระเดื่องก่อความวุ่นวายในบ้านเมืองฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินพ.ศ. 2548 กรณีระหว่างวันที่ 31 มกราคม ถึง 9 เมษายน 2552 พวกจำเลยร่วมกันชุมนุมขับไล่รัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะปิดทางเข้าออกทำเนียบรัฐบาลเพื่อขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของคณะรัฐมนตรีรัฐบาลนายอภิสิทธิ์รวมถึงมีผู้ชุมนุมบางส่วนบุกไปยังบ้านพักพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีขณะนั้นเพื่อกดดันให้พลเอกเปรมพร้อมด้วยพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์และนายชาญชัยลิขิตจิตถะลาออกจากองคมนตรีรวมทั้งการปิดล้อมสถานที่ราชการสำคัญหลายแห่งในกทม.สำหรับจำเลยทั้ง 10 คนประกอบด้วยนายวีรการมุกสิกพงศ์นายจตุพรพรหมพันธ์นายณัฐวุฒิใสเกื้อนายแพทย์เหวงโตจิราการนายศิระหรือสรวิทย์พิมพ์กลางแกนนำคนเสื้อแดงจังหวัดสกลนครนายณรงค์ศักดิ์มณีนายวิภูลแถลงพัฒนภูมิไทย นายพิพัฒน์ชัยไพบูลย์นายพายัพปั้นเกตนายพงษ์พิเชษหรือพิเชษสุขจินดาทองโดยจำเลยให้การปฏิเสธและได้รับการประกันตัวคนละ 200,000 บาท ต่อมาเวลา 9 นาฬิกานายวีรการมุกสิกพลเดินทางมาศาลรวมทั้งนายพายัพปั้นเกตนายณรงค์ศักดิ์มณีและนายวิภูแถลงพัฒนภูมิไทยขณะที่นายแพทย์เหวงเดินทางมาถึงศาลอาญาพร้อมกับนางธิดาถาวรเศรษฐ์อดีตแกนนำนปช.และภรรยาพูดกับสื่อมวลชนสั้นๆว่าวันนี้ไม่มีความกังวลอะไรกับการพิพากษาของศาลส่วนคำพิพากษาจะเป็นโทษหรือเป็นคุณกับตนหรือไม่นั้นอยู่ที่ดุลยพินิจของศาลซึ่งเคารพคำพิพากษาของศาลอยู่แล้วแต่อย่างไรก็ตามตนเชื่อในพยานหลักฐานว่าไม่ได้ทำอะไรผิด ต่อมาเวลา 9:30 น.นายจตุพรให้สัมภาษณ์ว่าวันนี้เป็นหน้าที่ของตนที่เข้ามาฟังคำพิพากษาของศาลที่ได้นัดฟังคำพิพากษาคดีเมื่อ 16 ปีก่อนหน้าโดยตนเคารพคำตัดสินของศาลไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร ส่วนในวันนี้ได้กลับมาเจอกับแนวร่วมเดิมที่เคยทำกิจกรรมทางการเมืองร่วมกันมาก่อนแต่วันนี้ต้องอยู่คนละขั้วกันรู้สึกอย่างไรนายจตุพรบอกว่ายังไม่รู้สึกอะไรเพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้นในช่วง 16 ปีที่ผ่านมาถือเป็นประวัติศาสตร์ที่เปลี่ยนอะไรไม่ได้ส่วนแนวทางทางการเมืองที่เปลี่ยนไปของแกนนำแต่ละคนจะสามารถพูดคุยกันได้หรือไม่นั้นในวันนี้ตนถือว่าทุกคนเป็นจำเลยร่วมกันจะต้องนั่งร่วมกันในซีกของจำเลยอยู่แล้วแต่ก็ไม่มีอะไรที่ต้องพูดกับแกนนำรายอื่นเป็นพิเศษและยืนยันว่าไม่มีเรื่องที่จะต้องทะเลาะกันเป็นการส่วนตัว ส่วนในวันที่ 12 สิงหาคมจะเป็นการพิพากษาคดีม.112 และพรบคอมพิวเตอร์ของนายทักษิณชินวัตรมองทิศทางหลังจากนั้นเป็นอย่างไรบ้างนายจตุพรบอกว่าในส่วนนั้นเป็นกระบวนการของศาลชั้นต้นอยู่แล้วไม่ว่าจะเรื่อง 112 หรือพรบคอมพิวเตอร์ส่วนที่มีคนใกล้ชิดของนายทักษิณมั่นใจว่าคดีนี้จะถูกยกฟ้องนั้นตนมองว่าความมั่นใจกับข้อเท็จจริงเป็นคนละเรื่องกันโดยเฉพาะตนที่ผ่านคดีความมามากมายนั้นต่อให้มั่นใจอย่างไรแต่ผลลัพธ์สุดท้ายคือความจริงที่ปรากฏออกมาจึงเป็นธรรมดาของคนที่เป็นจำเลยย่อมมีความเชื่อมั่นในตัวเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาล ส่วนหลังจาก 29 สิงหาคมจะมีสัญญาณการเปลี่ยนรัฐบาลหรือไม่ นายจตุพรบอกว่าตนมองว่ารัฐบาลนี้หมดความชอบธรรมไปแล้ว โดยไม่สามารถแก้ปัญหาทั้งในและนอกได้ รวมถึงความนิยมตกต่ำลงไปเรื่อยๆ กว่าครึ่ง จึงมองว่ารัฐบาลนี้ควรจะเสียสละเพื่อระบอบประชาธิปไตย และถ้ายังยื้อต่อไปเรื่อยๆ และก่อความเสียหายของประเทศเอาไว้ ท้ายที่สุดตนไม่อยากให้ตอนจบเป็นแบบเดิมเหมือนก่อนหน้านี้ ต่อมาเวลา 9:50 น.นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้ออดีตแกนนำนปช.และที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีเดินทางมายังศาลโดยไม่ให้สัมภาษณ์สื่อใดๆกับสื่อมวลชน ก่อนจะขึ้นไปฟังการพิจารณาคดี ล่าสุดเวลา 10:20 น.ศาลได้มีคำสั่งเลื่อนอ่านคำพิพากษากำหนดวันที่ 7 ตุลาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกาเนื่องจากมีจำเลยบางคนไม่มาฟังคำพิพากษา
และการกลับมาไม่เจอแนวร่วมเดิม รู้สึกยังไงบ้าง
ยังไม่รู้สึกอะไร นะครับเพราะว่า
ก่อนหน้า
มันทุกอย่าง ที่เป็นประวัติศาสตร์เป็นที่ผ่านมามันก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้ นะครับอะไรก็เป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น นะครับเพราะว่าเวลาที่ผ่านมากว่า 16 ปีก็มีเรื่องราวต่างๆมากมาย
วันนี้เราอยู่คนละขั้วกับตัวของพี่เต้นแล้วครับ ยังสามารถนั่งข้างกันได้ไหมครับ
ไม่เป็นไรในศาลนะครับก็ต้องนั่งอยู่ในซีกของฝั่งที่เป็นจำเลย คดีนี้เป็นจำเลยร่วมกัน
เราได้เคยคุยกับแกนนำท่านอื่นไหมคะหลังจากที่เราแบบมาแยกวง
ผมไม่ได้คุยกันนะครับผมก็เป็นตัวตนของผมมาแต่เด็กนะครับใช่คือใช่ไม่ใช่คือไม่ใช่ตั้งแต่วัยเด็กแล้ว
ค่ะ
นะครับสันดานผมก็เป็นอย่างนี้ตลอด
แสดงวันนี้สามารถเจอหน้าแกนนำเสื้อแดงท่านอื่นได้ปกติ
อย่างไรก็ต้องเจออยู่ในบัลลังก์เดียวกัน
คุยไหมคิดว่าจะคุยไหมคะ
ก็มันไม่มีอะไรที่จะต้องทะเลาะเป็นการส่วนตัวใดๆนะครับ
มันจะมีผลอะไรกับการเคลื่อนไหวทางการเมืองในครั้งถัดไปไหมครับ
ไม่มีผลอะไรนะครับก็คือหมายความว่า ถ้ามีโอกาส นะครับ ก็ยังไปใช้สิทธิฐานะพลเมืองตามปกติ นะครับไม่มีอะไร ทุกเรื่องราวความเป็นความตาย เข้าคุกออกคุกมา5 ครั้งไม่มีอะไรที่ไม่เคยผ่านมาทุกอย่างก็ผ่านแล้วเหลือความตายอย่างเดียวที่ยังไม่ผ่าน
พี่ตู่ครับขออนุญาตถามเรื่อง ศาลรัฐธรรมนูญพรุ่งนี้ครับคดีของนายกรัฐมนตรีครับมองทิศทางทางการเมืองหลังจากนี้ว่ายังไงและตัวของนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปที่ศาลไหมครับ
คือมีคนอื่นพูดนะครับแต่ว่านายกรัฐมนตรีท่านไม่เคยพูด ว่าจะไปหรือไม่ไป เพียงแต่ตอบว่าตรงกับวันเกิดเท่านั้นเอง นะครับทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับตัวนายกรัฐมนตรีเอง นะครับว่าจะเข้าสู่ระบบการไต่สวน ที่ศาลท่านได้ให้โอกาส นะครับตอนที่ผมไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เพราะถูกคุมขังขอโอกาสศาลท่านศาลท่านยังไม่ให้โอกาสเลยความจริงเนี่ยนะครับทองแท้ย่อมไม่กลัวไฟ ดังนั้นเนี่ยนะครับข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร ก็นะครับก็ควรจะไปพิสูจน์กันในชั้นศาล ส่วนที่ว่าจะไปหรือไม่ไปนะครับก็ขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีเอง
คิดว่าวันที่ 29 นี้นายกรัฐมนตรีจะรอดจากศาลรัฐธรรมนูญไหมครับเพราะว่ามันเหมือนมีเรื่องของดิว5-4 ออกมาด้วยครับ
ผมไม่เชื่อว่ากระบวนการยุติธรรม นะครับ จะถูกนะครับกระทำหรือไปกระทำอย่างนั้น นะครับแล้วก็เรื่องนี้ไม่ว่าผลลัพธ์ ออกมาด้านใดด้านหนึ่งก็ย่อมที่จะมีผลอยู่แล้ว นะครับดังนั้น ก็ให้รอผล คำตอบเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่าในคดีนี้ เรื่องของท่านนายกรัฐมนตรีนั้น ประชาชนได้ตัดสินล่วงหน้า ไปนานแล้วตั้งแต่คลิปหลุดนะครับประชาชนมีคำตอบชัดเจนแล้วส่วนศาลรัฐธรรมนูญท่านจะพิจารณาอย่างไร ก็เป็นเสรีภาพของท่านเป็นดุลพินิจของท่านนะครับเพราะฉะนั้นภาคประชาชนมีคำตอบอยู่แล้ว
และในส่วนวันที่ 22 สิงหาคมนี้ที่คุณทักษิณจะถูกฟังคำพิพากษาครับมองว่าไง
ก็ยังเป็นในกระบวนการศาลชั้นต้น นะครับทั้งสองคดีไม่ว่า112หรือพรบคอม นะครับซึ่งอย่างไรก็ตามตัวคุณทักษิณต้องมาฟังเอง
เหมือนว่าคนใกล้ชิดคุณทักษิณจะมั่นใจว่าคดี112เนี่ยคุณทักษิณจะรอด
คือความมั่นใจกับข้อเท็จจริงเป็นคนละเรื่องกัน นะครับคนที่ผ่านคดีความอย่างผมเนี่ย ต่อให้มั่นใจอย่างไรแต่ว่าผลลัพธ์สุดท้ายไอ้นั่นแหละคือความจริงนะครับเพราะฉะนั้น ก็เป็นธรรมดาของคนที่เป็นจำเลย ย่อมที่จะมีความนี้นะครับ มีความเชื่อมั่นในตัวเอง แต่ว่าทั้งหมดก็ขึ้นอยู่ดุลพินิจของศาล ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นนะครับบางคดีก็ทำใจสบายมาจากบ้าน ท้ายที่สุดผลลัพธ์ก็ตรงกันข้าม บางคดีก็เตรียมใจมาจากบ้านผลลัพธ์ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับสบายใจเสียใจนะครับบวกลบเป็นเรื่องปกติ ที่เข้ามาสู่ในกระบวนการยุติธรรมท่านนายกทักษิณท่านอาจจะต้องหลบลี้หนีคดีไปถึง17 ปีแต่ว่าเมื่อสู้คดีก็ควรจะ ไม่ควรคิดจะหนีกันอีกนะครับแต่ผมเชื่อว่าวันที่22นะครับผมเชื่อว่าท่านจะมาฟัง
และในวันที่ 9 กันยาครับคิดว่าท่าน
ไม่แน่ใจ นะครับเพราะว่าเวลาก็ทอดไปพอสมควร ยังมีเหตุการณ์บ้านเมืองนะครับที่เปลี่ยนแปลงกันเป็นรายวันนะครับเป็นตอนๆนะถัดจากนี้ไปคงมีเรื่องราวกันอีกมากมาย
จตุพรถ้าสมมติว่าคำพิพากษาของคดีครั้งนี้ฮะไม่เป็นคุณกับคุณจตุพรแล้วคณะ ชุมนุมของคปท.จะยังดำเนินการต่ออยู่
อ๋อมีคนจำนวนมากแล้วผมก็เป็นเพียงแค่หนึ่งในนั้นเราก็ตกลงกันว่าคณะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตย เราไม่มีแกนนำ นะครับก็เป็นเสรีภาพของการเข้าร่วมเห็นด้วยก็เข้าร่วมไม่เห็นด้วยก็ไม่เข้าร่วมนะครับและมีคนทำหน้าที่อย่างครบถ้วนอยู่แล้วผมเป็นเพียงจิ๊กซอว์เล็กๆคนหนึ่งในนั้นเท่านั้นเอง
ทีนี้มองว่าการชี้ชะตาคดีต่างๆของตระกูลชินวัตรเนี่ยจะส่งผลต่อการเมืองไทยหรือตระกูลชินวัตรยังไงบ้าง
ผมว่าทุกอย่างจะส่งผลถัดจากนี้ไป นะครับและความจริงก็แต่ละเรื่องราวก็รอกันอยู่มาก และที่สำคัญก็ชี้ให้เห็นว่าสถานการณ์ไทยกัมพูชาก็ยังเปราะบางอยู่ พร้อมจะเกิดสงครามกันได้ทุกเมื่อนะครับเพราะฉะนั้น คำวินิจฉัยที่เกี่ยวข้อง กับตระกูลชินวัตรซึ่งเกี่ยวข้องกับอำนาจนั้นย่อมจะส่งผลทั้งทางการเมืองภายในและภายนอกนี่คือข้อเท็จจริง
ได้กี่สัญญาณไหมครับว่าหลัง29จะมีการเปลี่ยนรัฐบาล
ผมว่านี่นะครับ คือรัฐบาลนี้หมดความชอบธรรมแล้ว และที่สำคัญที่สุดก็เห็นแล้วว่า ไม่สามารถแก้ไขปัญหาทั้งภายในภายนอกได้ และความนิยมก็เหลือต่ำกว่า 5 แล้ว 4% เศษ นะครับและจะนำพาความเชื่อต่อระบบรัฐสภาก็เริ่มสั่นคลอน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ควรเสียสละเพื่อระบอบประชาธิปไตยถ้ายิ่งยื้อดึงดันเนี่ยนะครับรักษาความปลอดความเสียหายของประเทศเอาไว้ท้ายที่สุดนั้นผมไม่อยากให้จบแบบเดิม โอเคนะ
ขอบคุณมากครับคุณจตุพรครับ
ครับ
ค่ะพี่